ซึ่งสาวน้อยผู้หนึ่งก็ได้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง ตอนนั้นก็อยู่ที่ชั้นปีที่สามชอบเที่ยวกับเพื่อนๆ วันหนึ่งเพื่อนนั้นก็ได้เกิดชวนให้ไปกินข้าวร้านหนึ่ง แล้วก็ได้ไปพบกับชายหนุ่มลูกเจ้าของโรงงานแถวลาซาน เมื่อพบพูดคุยจนชอบพอกัน ชายหนุ่มนั้นก็ตามรับตามส่งที่มหาวิทยาลัยอยู่เป็นประจำ จนเธอนั้นยอมรับมาเป็นแฟน ต่อมาไม่นานเธอก็เกิดตั้งท้องขึ้นมา สันดานไอ้ลูกเจ้าของโรงงานนั้นก็ได้ตีตัวออกห่าง แล้วก็ไล่ให้เธอนั้นไปทำแท้งที่โรงพยาบาลย่านคลองตัน ด้วยสภาพที่เป็นนักศึกษาและก็ความที่ฝ่ายชายนั้นไม่ได้รับผิดชอบ เธอจึงจำใจไปทำแท้ง แต่เมื่อไปทำหมอก็บอกว่าเด็กอายุสี่เดือนแล้ว ต้องให้ยาขับก่อน แล้วค่อยคีบตัวเด็กนั้นออกมา สร้างความเจ็บปวดให้เธอเป็นหนักหนา และก็ได้ฆ่าเด็กไปพร้อมๆกัน หลังจากที่ทำแท้งไปแล้วชีวิตของเธอนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ทำสิ่งใดมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ประสบอุบัติเหตุอยู่ตลอด หรือทำงานก็โดนโกง กบเพื่อน เพื่อนก็หลอกลวง โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอมา เพราะว่าผลกรรมที่เธอนั้นได้ไปทำแท้งมานั่นเอง วันหนึ่งเธอหลับในยามดึก เธอก็ได้ฝันถึงเด็กตัวเล็กๆที่เป็นผู้ชายหน้าตาน่ากลัวมาเรียกว่าแม่แม่ เธอนั้นตกใจสะดุ้งตื่น และก็คิดได้ว่าคงเป็นเด็กที่ตนนั้นไปทำแท้งมาแน่นอน และก็เป็นอยู่อย่างนี้คือฝันบ่อยเป็นอย่างมาก ท่าทางของเด็กนั้นก็อาฆาตไม่น้อยเลย บอกว่าจะเอาให้ถึงตายจนเธอนั้นเริ่มกลัว และก็ได้หันหน้าไปพึ่งการเที่ยวกลางคืน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียว ดึกๆกลับมาก็มานอนเลยเพราะว่าฤทธิ์ของสุรา คือเมาหลับไปก็จะได้ไม่ฝันถึงอะไรเลย พอทำอยู่แบบนี้ผีมันก็เริ่มไม่มาปรากฏ แต่มันก็เริ่มมีอาการแปลกๆตามร่างกายเช่นเป็นไมเกรน ปวดท้องอย่างหนัก เหน็บชาตามตัว เมื่อเป็นไมเกรนหมอก็ให้ยาแรงขึ้นทุกที จนหมอบอกว่าไม่สามารถให้ยาแรงกว่านี้ได้แล้ว เธอต้องทนทรมานอยู่กับการปวดหัวอยู่ตลอดเวลา งานที่ทำนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้น มีแต่จะย่ำแย่ลงทุกที และวันที่น่ากลัวที่สุดมันก็มาถึงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เธอก็ได้ปวดหัวอย่างหนักตั้งแต่เช้าจนทนไม่ไหว เธอจึงได้ตัดสินใจกินยานอนหลับกับยาไมเกรนพร้อมกับยาขยายหลอดเลือดปริมาณมาก คือกินทุกอย่างเพื่อที่จะให้หายปวด หลังจากนั้นเธอก็ได้หลับไปเพราะว่าฤทธิ์ของยา แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะหลับจริงๆ เธอนั้นรู้ตัวอยู่ตลอดว่ามีญาตินั้นมาเฝ้าไข้อยู่ข้างๆ ตกดึกเธอก็เห็นเด็กคนนั้นมาพูดว่าฆ่ากูทำไม กูจะเกิดอยู่แล้ว เธอพูดว่าแม่ขอโทษแม่ทำผิดไปแล้ว แม่เสียใจชาติหน้าค่อยกลับมาเกิดเป็นลูกแม่นะลูกแม่ขอโทษจริงๆ ผีเด็กนั้นก็จ้องมองด้วยความอาฆาตพร้อมกับขึ้นมานั่งอยู่ที่บนตัวของเธอ เธอรู้สึกทรมานเป็นอย่างมากเหมือนกับว่ากำลังจะตายอยู่เลย และสิ่งสุดท้ายที่เธอนึกถึงก็คือ คุณพระคุณเจ้า จนผีเด็กนั้นได้จางหายออกไป แต่ฝั่งของญาติที่มาเฝ้าไข้เขาเห็นเธอนั้นดิ้นทุรนทุรายแล้วก็มีอาการช็อก เลือดกำเดาไหลเขาก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็ได้แต่เขย่าเรียกชื่อของเธออยู่ตลอดเวลาใบหน้าของเธอนั้นอาบไปด้วยน้ำตา เหตุการณ์เหมือนจากวิกฤตเมื่อเธอนั้นหยุดหายใจไประยะหนึ่ง แต่แล้วก็กลับมาหายใจอีกครั้งและก็เหมือนกับมีอาการนิ่งลง ช่วงที่เกิดเรื่องนั้นเป็นเวลากลางดึก แถวศรีนครินทร์ ญาติซึ่งก็มีอายุน้อยจึงไม่กล้าพาไปที่โรงพยาบาลในคืนนั้น พอช่วงเช้าเธอก็อาการดีขึ้นพร้อมทั้งเล่าให้กับญาติฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อรู้ก็ต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ได้พาเธอไปที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเธอนั้นกินยาเกินขนาดแล้วก็เกิดอาการช็อกเพราะว่าร่างกายนั้นทนไม่ไหว พร้อมกับทำการรักษาพยาบาลตัวเธอแต่เรื่องที่ชวนขนลุกนี้ก็เกิดขึ้นอีกละลอก ในระหว่างที่กำลังเดินกลับก็ได้มีการโบกรถแท็กซี่ เมื่อได้ขึ้นไปบนรถแล้วลุงคนขับก็ทักขึ้นมาว่าน้องครับน้องเชื่อเรื่องผีหรือไม่ เธอกับญาติก็ตกใจ แล้วลุงแท็กซี่นั้นก็บอกอีกว่ามีวิญญาณเด็กตามน้องอยู่ให้รีบไปทำบุญซะก่อนที่มันจะสายเกินแก้ เธอถึงกับสะอื้นพูดอะไรไม่ออกลุงแกนั้นเป็นคนแปลกหน้าแล้วรู้ได้ยังไงว่ามีวิญญาณตามมา ถ้าจะว่าลุงเขาเดาสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็คงไม่ใช่สรุปแล้วเธอกับญาติจึงตัดสินใจนั่งรถไปทำบุญที่วัด บังสกุลให้กับเด็กที่เธอนั้นได้ทำแท้งในวันนั้น เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องจริงที่ได้ข้อมูลจากคนที่ทำผิดพลาดและก็กรรมที่ส่งผลบางตอนที่พาดพิงถึงใครก็ต้องขออภัย ทั้งเจ้าตัวและก็วิญญาณดวงนั้น เรื่องนี้ใครที่ส่งเสริมให้คนไปทำแท้งหรือว่าทำแท้งเองโปรดอย่าทำเลย ร่างกายคุณจะเจ็บป่วยไม่มีความสุขในชีวิตล้มเหลวไปทุกๆอย่าง ภูตผีนั้นตามรังควานแน่นอน เป็นกรรมที่ได้ฆ่าคนที่กำลังจะได้เกิดหากคุณไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเด็กก็ควรที่จะคิดให้ถ้วนถี่ก่อนที่จะทำอะไร อย่าได้ทำกรรมชั่วเช่นนี้เลยเพราะว่ามันจะเป็นกรรมที่ติดตัวเราไปยันตายและก็ตามเราไปยันชาติต่อต่อไป ส่วนบุญก็ทำได้เพียงแค่บรรเทาบาป หาใช่เป็นการลบล้างบาปไม่ บาปในลักษณะนี้นั้นเป็นบาปหนา ไม่สามารถแก้ไขได้ ทำได้เพียงแค่บรรเทา เปรียบเสมือนคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่กินยา เพื่อยื้อชีวิตให้ยาวนานที่สุดเพียงเท่านั้น ขอให้ทุกคนนั้นจงเชื่อเถอะว่ากรรมนั้นมีจริง ไม่ว่ากรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว ไม่อยากจะให้เรื่องราวเช่นนี้นั้นเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นเลย อย่าให้